ครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy ด่านที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วนะครับ <coughs> มาดูกันนะครับ ว่าเล่นยังไงให้ผ่าน ห้า ลูกกลิ้งสีน้ำตาลกับ ห้าสิบ สีเขียวที่ต้องการนะครับ ให้มา ยี่สิบสอง move item ระเบิดมาก่อนเลย เอาระเบิดหรือว่าเอาจรวดดี จรวดน่าจะดีกว่านะครับ อ่าฮะ แล้วก็จรวดแนวตั้งมาอีกครับ แล้วก็กงจักรหลากสีมาเลยครับ อือหือเดี๋ยวรู้เรื่อง จรวดมาอีกครับ วางแผนที่จะเอากงจักรหลากสีมามิกกับจรวดให้ได้นะครับตอนนี้ เก็บสีเขียวใช้สีเขียวก่อนดีกว่าครับ ไม่ต้องมีกระจรวดนะครับ เดี๋ยวค่อยหาเอาใหม่
สุดๆไปเลยอะ
อันนี้จรวดเยอะครับ โอ้โหกงจักรหลากสีมาอีกแล้วครับ เก็บสีเขียวครับ ตามแผนนะครับ เป็นไงล่ะครับ จัดไปครับ
ดีงาม เลิศอ่ะ
เก็บระเบิดมาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เหลือแค่หกมูฟแล้วครับ ห้าสิบสีเขียวเราได้ครบแล้วนะครับ ต้องการเอาลูกกิ้งสีน้ำตาลลงนะครับ อีกสามลูก ลงไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ
ยอด สุดยอด
เหลือสี่มูฟ เราต้องการเอาลูกกิ้งสีน้ำตาลลง เอาสีน้ำเงินระเบิดไปก่อน โอ้โห
เหลือเชื่อ
จัดไปสิครับ เหลือแค่ลูกกิ้งเดียว โอ้โห ผ่านไปเรียบร้อยนะครับด่านนี้ ฝากกดไลค์
สุดๆไปเลยอ่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ด่านที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สามดาว จัดไป
สุดๆไปเลยอ่ะ
อ่าฮะ
สุดๆไปเลยอ่ะ
ไม่จบอะ ยาวให้ถึงสามดาวไปเลย
สุดๆไปเลยอ่ะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
สุดยอดจริงเลยนะครับด่านนี้ โคตรมันอะ
เหลือเชื่อ
ไอที่พิเศษมาเต็มนะครับด่านนี้ ถึงสามดาวแน่นอนครับ อือหือ
เหลือเชื่อ
โอ้โห สุดยอดครับ